ถามเรื่องเรื่องแฟนคนนี้ครับ มีแฟนหรือยัง
มีเป็นแอร์ครับ
อ๋อเป็นแอร์นะ
เป็นแอร์
ไอ้เหี้ย
สวัสดีครับ ตอนนี้ทางเราก็มีเสื้อมาจำหน่าย สามารถเข้าไปเลือกซื้อได้ที่เพจ พิมพ์ว่าบัวบาน เอฟ ซี ที่ Facebook บัวบาน เอฟ ซี มีสินค้าต่างๆให้เลือกมากมาย อย่าลืมไปอุดหนุนบัวบานด้วยนะครับ
เจ๊เมื่อไหร่โรคโควิดจะหาย เอาของกินมาก่อนจะบอก โอ้โห อันการให้น้ำช้างที่ไกลที่สุดในโลกครับ ไม่ถูกกับช้าง ช้างก็ถูกคน มาดูพลายภูคำสูงครับ มาดูบักตัวเล็กครับ เมื่อไหร่คุณจะกล้าเอาไปให้ใกล้ๆครับ ฮะ
ผมกลัวสายยางขาดครับ
ผมกลัวขยางขาด
ใช่ครับ
โอ้ทุกวันนี้เนี่ยแต่งตัวมี style นะ
ใช่ครับ
เขาเรียกว่า style อะไร
style elephant Thailand ครับ อะไรคุณหัวเราะเหรอครับ
คิดได้ไงว่า style elephant Thailand คุณว่ามันเท่ไหม
เท่อยู่ครับ
โอ้ เมื่อวานเห็นใส่ใส่รองเท้า รองเท้าอะไรนะ
รองรองเท้าพันล้านผมครับ
รองเท้าพันล้านอ่ะ ไม่เห็น ติดตาย Elephant Thailand หน่อยใครเป็นคนคิด
ผมเป็นคนคิดเองครับ
อ๋อดีไซเนอร์เสกใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋ออันนี้เพิ่งตื่นแล้วครับนี่
ตื่นแล้วครับ
ตื่นแล้ว แต่ล้างหน้าเหมือนเพิ่งตื่นนอนใหม่นะเนี่ย
ผมอาบน้ำเสร็จแล้วผมก็
นอนต่อ
ไปใช่ครับ
อืมอย่างนี้ก็มีด้วย แล้วอันนี้อะไรใครครับนี่ ฮะ สบายเขาละ เปิดเรียนวันไหนครับ
ไม่แน่ใจครับ
ฮะ
ไม่แน่ใจครับ
ไปสมัครเรียนหรือยัง
ยังครับ
อ้าว ไม่สมัครเรียนเรียนได้ไงนี่ ฮะ
ก็เข้าเรียนเลยครับ
เข้าเรียนเลย
ครับ
โอ้โหเอางั้นเลยเหรอ
ใช่ครับ
ฮะ
ใช่
โอ้ย เก่งจริง
ใช่
คิดว่าคุณจะอยู่ห้องไหน
เลยสามขึ้นไปครับ
เลยสามขึ้นไป
เพราะว่า
ทำไมไม่อยู่ห้องหนึ่งห้องสอง
ถ้าอยู่ห้องหนึ่งห้องสองก็น่าจะดู ผลโอเน็ตครับ
ผลโอเน็ต
นะครับผมโอเน็ตไม่ถึงครับ
คุณคิดว่า <laughs> เอาทำไมรู้อ่ะโอนแต่คุณเท่าไหร่
อะ
โอนแต่คุณเท่าไหร่โอเน็ตคุณอ่ะ
ผ่านแค่วิชาเดียว
ผ่านแค่วิชาเดียว
ใช่
วิชาอะไร
อังกฤษเอ้ยคณิต
วิชาคณิต
ใช่แต่อังกฤษเยอะสุด
อังกฤษเยอะสุด
เดา เดาเก่งด้วย
เดาเก่งไอ้เหี้ยแหมภูมิใจไหม
ภูมิใจอะไร
ภูมิใจเดาเก่งอะ
เออภูมิใจอยู่แล้ว
โอ้โห
ภาษาไทยเกือบผ่านเหลืออีกแปดคะแนน
อ๋อสรุปแล้วสอบเกือบได้หรือเกือบตก
เกือบตก
เออ
ผมดีเนี่ยบางคนไม่ผ่านเลยสักวิชา
อ๋อ
บางคนก็ได้น้อยมากเลย
คณิตศาสตร์เป็นไงบ้างคณิตศาสตร์
ผมก็แบบลำดับต้นๆของห้อง
ไอ้เยื้อ
เยอะ ไม่ผมพูดจริง
ประมาณที่เท่าไหร่คณิตศาสตร์ที่เท่าไหร่
คณิตศาสตร์
เออ คณิตศาสตร์สอบคณิตศาสตร์ในห้องได้ที่เท่าไหร่
ผมไม่รู้
ในห้องเรียนอ่ะ
ผมไม่รู้
เราสอบที่เท่าไหร่ในห้องเรียน
ผมไม่รู้
ห้องเรียนเราเราสอบที่เท่าไหร่ที่หนึ่งสองสามสี่ที่ห้า
ไม่รู้เหมือนกัน และที่ห้ามั้ง
ไปที่ห้า
มั้ง
ห้องมีหกคน
โอ้
<laughs>
ห้องมีสิบสี่คน
โอ้ย โอ้ยนึกว่าห้องมีหกคน นี่เกือบยอแล้วเนี่ย ชอบวิชาอะไรมากที่สุด
ก็ ชอบวิชาภาษาไทย
วิชาภาษาไทย ทำไมชอบวิชาภาษาไทย
เล่นไง
ฮะ
เล่นเล่นได้อืม
เล่น เล่นได้
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ที่ชอบวิชาภาษาไทยนี่คือก็ก็คือครูปล่อยให้เล่นได้
ใช่
อ๋อ วิชาอื่นล่ะ
ถ้าเป็นคณิตนี้ต้อง สุดยอดมากเลย
เออ ทำไมต้องสุดยอดมากล่ะ
ไม่ที่ผม สอบไปเนี่ย
สอบอะไร
สอบเอาเอาแต่คณิตเพราะว่านี่ไงผมต้องการเงินไง
ต้องการเงิน
วิชาอื่นไม่ได้เงินไง
เอาคณิตศาสตร์ได้เงินเหรอ
ใช่ก็ถ้าผลคะแนนถึง ห้าสิบขึ้นไปก็จะได้ตังค์
อ๋อ คุณคุณครูก็เสริมแรงให้
ใช่ให้แบบ
อ๋อตั้งเงื่อนไขมาให้
เขาเรียกว่าอะไรนะ
ถ้าอย่างนั้นพวกพวกเองไม่ไม่อยากก็คือไม่อ่านโจทย์เลย
อ่านอ่านบางทีก็รู้บางทีก็ไม่รู้
อืม อ๋อ
แต่คณิตผมก็เดาเป็นบางข้อไม่เดาเป็นบางข้อ
อืม เดาบางข้อไม่เดาบางข้อ
ใช่ครับ
สรุปแล้วเดาหรือไม่เดามากกว่ากัน
เดาไม่มากกว่าอันนี้ครับ
เดาไม่มากกว่า
ครับ
ใช้สมองคิดวิเคราะห์มากกว่า
นะครับ
ไหนลองลองบอกโจทย์มาสิอันที่มันง่ายๆสำหรับเราน่ะมีไหม
หนึ่งบวกหนึ่งครับ
หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่
หนึ่ง สองครับ
ไม่ตอบโจทย์อีกอะฮะ
อะไร
ไม่ตอบเป็นโจทย์อะ
อะไรครับ
เดี๋ยวมาถามพี่หนึ่งบวกหนึ่งเท่าไหร่ แล้วมาถามพี่มันเฉยว่าอะไรรู้ไหม มันเป็นโจทย์เออ
หนึ่งบวกหนึ่งเป็นไรได้ล่ะ
เออเป็นไรอะเออ
ไอ้สิทธิ์ไปไหน
ไอสิไปไหน
ไปไหมละพี่ฉันพาไป
เยอะเยอะ
เยอะ เยอะ
<laughs> ฉีดไปแต่งรถไปเปลี่ยนยาง
ไอสิไปแต่งรถเปลี่ยนยาง
ไปเปลี่ยนยาง
ยางเป็นไร
ยางมันงัดยางจนนั้นนี่
มันงัดยางจนยางแตก
ใช่ แล้วมันก็เปลี่ยนโช้คด้วย
โอ้โห แล้วมันก็เปลี่ยนโช้คด้วย
ใช่
อ๋อ แล้วคุณมีแผนว่าจะทำอะไรกับรถบ้างครับ
มัว
อืม
ก็ทำหลายๆอย่าง
ทำได้หลายอย่าง
แต่ยกเว้นเครื่อง
จะเป็นเครื่อง
ใช่
อืมอย่างเช่นถอดล้อวิ่ง
อ๋อได้เลยครับผมจะถอดล้อแล้วยกไปวิ่งเลย
เออ เออถอดแฮนด์วิ่ง ถอดเครื่องวิ่ง
ได้เลย คุณทำคนเดียวเลยครับ คุณจะ
แล้วคุณจะฉีดน้ำทั้งวันเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
ฮะ
ใช่ครับ
ไป ไปไหน
ฮะ
ไปไหน
ผมเหรอ
แล้วถามเรื่องเรื่องแฟนก่อนนะครับมีแฟนหรือยัง
มีปิดแอร์ครับ
อ๋อแอร์น่ะ
ปิดแอร์แอร์เตะแล้ววันนี้
ไอ้ยะ เอาแตดเลย
พัฒนา
ไอ้ยะ
พัดลมมัน
คือ
แฟนมัน
มันคือ
ร้อนนะ
เออนานี้
หนานี้
มีแอร์มีแอร์
ฮะ
มีแอร์กี่เครื่องครับ
สี่เครื่องนะครับ
สี่ไอ้ เซก ลูกพี่มีแอร์กี่เครื่อง
เอออะไรครับ
เอาแฟนไงไม่ลูกพี่เองไม่มีแฟนแต่มีแอร์พี่ก็เลยถามว่ามีแอร์กี่เครื่อง
หลายเครื่องอยู่ครับ
โอ้หลายเครื่องอยู่โอ้
โอ้หลายเครื่องอยู่เฮ้ยเฮ้ยมันขาวเหรอ
เออ
มีพูดเหมือนกันนะครับน้อง
หลายเครื่องครับ
ไปไปซื้อที่ไหนบ้างแอร์พวกนี้
ก็ซื้อตามร้านทั่วไปนี่แหละครับ
เออเช่นจังหวัดไหนบ้างจังหวัดไหนบ้าง
ก็จังหวัดบุรีรัมย์ทุกจังหวัดเลยครับเจ็ดเจ็ดจังหวัด
โอ้ย
แฟนคลับครับแฟนคลับจังหวัดเลย
อะไรนะ เออ
ผมไป ไปเมืองไปที่ไหนเขาก็บอกโอ้ควาญเสือนี่พาเสกไปเซเว่นก็เขายังขนาดสาวประเภทสองยังแซวเสกเลย
อ๋อ
พี่กิจูใหญ่ไหม
ไอ้กระจูใหญ่ไหม
อะไรครับ
เออ
คนพูดผิดแล้วครับ
เอ้ไอสองไอสองคนนี้มันมีการ style การแต่งตัวเป็น style ของ Elephant Thailand หมดเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
ทำไมฮะ
โอ้แมทเท่เท่เท่
เดี๋ยวคุณเจอลองเกิบเขาลองเกิบอะ
เออ
<laughs> รองเท้าผม
เฮ้ย สัญญาไว้ว่าไงเมื่อวาน
ได้
เออ
ได้ครับคุณจะใส่เกิบ
ครับไม่มีปัญหา
Elephant Thailand ไปซื้อ
เออ ตามันน้อยข้างหนึ่งนะครับ
โดนไอสิทธิ์เอ้ยไม่ใช่ตามเป็นชั้นหนึ่งข้างหนึ่ง
นี่ เอาบอกไหนเอาดูดิ
เออ ตาเกาหลีข้างหนึ่ง
ไหน
เมื่อวานเมื่อวานผมโดนสิต่อย
เอาเดี๋ยวไอ้สิต่อย
ต่อยตาเลย
ทำไม
ต่อยตาเลยอ่ะ
อืมเลี้ยวไม่ต่อยยาย
ทำไมอ่ะ โอ้ยโอ้ย โอ้ยด่านนี้
<laughs>
โอ้ยโอ้ยมุกเปลือกหอยวะเนี่ย แล้วมีมีอะไรมาถามพี่ไหม
ก็มุกไง ไม่มีหมดเลยเนี่ยต้องไปดูในโทรศัพท์
ไม่มี ไม่มีเยอะหรอ ฮะ
ต้องไปดูในโทรศัพท์
อ๋อต้องมาดูในโทรศัพท์ก่อน
ค่ะ
อืม นึกว่าจะมีอะไรมาถามพี่
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวนึกก่อนครับ
อ่านึกก่อนอ่านึกมา ถามมา ดูนะครับ style การแต่งตัวไอ้นี่ไอ้นี่ใส่ทั้งชุดนะฮะไอ้ไอ้นั่นนี่ใส่ใส่เสื้อผมนี่ใส่แต่กางเกง เสื้อเสื้อไม่ใช่เอาไปไหนอะ ฮะมามาถามอ่ะเออเดี๋ยวอะ
ไม่รู้ผมไม่มีคำถามแล้ว
ฮะ
ไม่มีแล้ว
ไม่มีคำถามเลย
จำไม่ได้ด้วย
เอาไปเรียนในขี่เลยไปเรียนพี่ถามก่อน
ฮะ
ไปเรียนในขี่เลยไปเรียน
ขี่มอไซค์ครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปกับใคร
ไปคนเดียว
สามล้อใช่ไหมที่พี่ไปซื้อให้
คนละสามล้อ
โอเคไหม เอาสามล้อขนเป็ดไง
ฮะ ขนเป็ดไร
ไอ้ละไอ้สามล้อไข่เป็ดอะที่ว่าจะพี่ว่าจะซื้อให้ไง
อะไร
ตกลงไหม
อะไร ฮะ
ไม่ที่มีข้างหลังมีกระบะไง ก็ขนเพื่อนไปด้วยไง
จะให้ตกลงเหรอ ฮะจะให้ตกลงเลยเหรอ
เออคันละหกหมื่นเอง ก็เองก็ขี่ข้างหน้าใช่ไหมนั่งนั่งได้สามคน คนขับนั่งกลางข้างๆนั่งก็เป็นสองเป็นสาม
จะให้ผมขับเหรอ
ข้างหลัง ข้างหลังนั่งได้อีกหกคนก็เก็บคนละ เก็บเดือนละสามร้อยพอค่าน้ำมัน
เอาแล้วถ้ารถพัง
หกเจ็ดแปดแปดแปดหกเท่าไหร่
หกแปดสี่สิบแปด
เออก็เดือนนึงก็สี่พันแปด เออดีกว่าซื้อรถ วงรถเวฟรถอะไรพวกนี้ขี่คนเดียวไม่ได้ค่าน้ำมันอีก
ขี่สองคนครับ
เออขี่สองคนก็ไม่ได้ค่าน้ำมันอีก
ปรับค่าน้ำมัน
แล้วค่าน้ำมันอะไรวะ
ไปไปกลับไปกลับวันละร้อย
เออ หมื่นละร้อยบ้าหรือเปล่าไอ้ขี่ไปยังหมื่นละห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
เออ วันละห้าสิบบาทไปกับสองคน
ใช่เหรอ
แต่ก่อนพี่ไปเรียนก่อนน้องสตึกพี่ไปเรียนก่อน
เก็บคนละยี่สิบห้าบาท
ฮะ
เก็บคนละยี่สิบห้าบาท
เก็บพอยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าสามเป็นเจ็ดสิบห้าได้แค่เจ็ดร้อยห้าบาทเองเจ็ดร้อยห้าสิบ
เออ อืม แล้ววันนี้ลูกพี่คุณจะพาไปไหนเนี่ย
ไปแม่ตะพีนค่ะบาย
นายนี้
ไปซื้อของ
ไปซื้อของทำอะไร
ทำโรส
ทำรถ
ใช่
รถคันไหนอะ
เอ็ม
เอามันไม่เห็นเป็นอะไรเลยนี่
มันก็อยากจะแบบ modify ใหม่บ้าง
อ๋อ เอาฝากฝากติดตามหน่อยฝากติดตามหน่อย
ก็ ใครสนใจเสื้อโม่ห้อม
อุ้ ยอุ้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 ย
เฮ้ยอย่าอย่าก็ใครสนใจเสื้อ
อ่า
<laughs> ใครสนใจเสื้อโม่ห้อมทักไปที่ เอฟ ซี บัวบานได้เลยนะครับ สนใจอะไรก็ทักไปนะครับ
เออคุณช่องอะไรอ่ะคุณช่องคุณช่องอะไร
เออก็ ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับให้ช่องเสกิริครับ
เออช่อง อ๋อแล้วก็ช่องอะไรนะ
ฮะ
แล้วก็ช่องอะไรช่องพี่อ่ะ
ช่องบัวบานครับ
โอเคแล้วอีกช่องเองอ่ะมีช่องก็เปล่า
นี่ครับ
ฮะช่องอะไร
ช่องพ่อ
ช่องคลอด อาบน้ำให้หมาหรือยัง
ยังครับ
ยังเลย
ปกติอาบให้
เดี๋ยวเอาไปเลี้ยงที่บ้าน
จะแบบขุนให้มันอ้วนๆเลยครับ
เออ
จะแบบเอาไว้ในบ้านเลยไหม
เออเอาไปในบ้านเลยก็ได้ เอาไปเอาไปกัดกับแม่มันก็ได้
ฮึกัดกับแม่มัน
ไปกัดกับแม่มันเออ ใช่ไหมนานี้
น่าจะรู้กันอยู่นะ